ฐานสำคัญของความสำเร็จคือทัศนคติหรือมุมมองนั่นเองเพราะฉะนั้น วิธีการมันเพียงแค่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ทัศนคตินั่นแหละก็คือ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ และตรงนี้คือรากฐานสำคัญของความสำเร็จเลย นะครับเพราะฉะนั้น attitude ทัศนคติจึงสำคัญมากมันคืออะไรครับมันคือมุมมองแนวความคิดเห็นต่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่คิดเห็นเหมือนกันหรือแตกต่างกันเป็นความรู้สึกที่ตรงหรือไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้ คือมันเป็นมุมมองความคิดเห็น ความจริงเป็นอย่างหนึ่งแต่ความรู้สึกของคนที่มองในสิ่งสิ่งนั้นน่ะ มันเป็นอีกอย่างหนึ่งเช่นเรามองผู้หญิงคนหนึ่งผู้ชายสองคนมองผู้หญิงคนหนึ่งบอกน่ารักผู้ชายคนหนึ่งบอกน่ารักอีกคนหนึ่งบอกว่าสวยพอคนที่สามมาบอกไม่ได้เรื่อง เอาอะไรเป็นตัววัด มันวัดไม่ได้ เห็นไหมเพราะว่าความรู้สึกมันเป็นเรื่องของความเป็นจริงกับความ รู้เออมันเป็นเรื่องความเป็นจริงกับความรู้สึก แต่ไอ้เรื่องนี้แค่ความเป็นจริงกับความรู้สึกเนี่ย เป็นจุดหนึ่งเลยนะครับที่กำลังจะบอกว่า มันส่งผลถึงการทำงานมันส่งผลถึงทุกสิ่งทุกอย่างเลยถ้าใครจับหลักเรื่องนี้ได้ รวยมหาศาล ถ้าจับหลักตรงนี้ได้แล้วตัวเราเองจะมีคุณค่ามากมายมหาศาลถ้าเราจับเรื่องพวกนี้ เรื่องที่เราคุยกันนี่คือความจริงกับความรู้สึกเราไม่รู้ความเป็นจริงมันเป็นยังไงแต่ความรู้สึกนั้นคือ อะไร มันเป็นมุมมองอะแนวคิดเห็น นะฮะในสิ่งที่เรามอง เราเห็น น้ำทะเล กับท้องฟ้า อ่ะถ้าเกิดท่านมองแบบนี้เออมันชนกันไหม ชนไหมชนไหม เรามองเห็นมันชนกันแต่ความเป็นจริง ไม่ชนความจริงไม่ชนความจริงระยอง เออ เออนะความจริงระยอง มีระยองมาด้วยเนาะ ไปโน่น คือมองเห็นมันก็ชนกันเลยแต่ความเป็นจริงพอเรารู้ความเป็นจริงคือโลกมันกลมไง แต่เมื่อก่อนนี้เขาบอกโลกมันแบนนี่คือ แล้วเรารู้ไหมว่าความเป็นจริงอ่ะ กับสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นมันคืออะไรความจริงเราไม่ค่อยรู้แต่เรามักจะรู้จากอะไร เรามักจะรู้สึกผู้ชายผู้หญิงเดินจูงมือกันอ่ะ เราคิดว่าเป็นแฟนกันเสมอไปไหม ไม่ไม่แน่อาจจะเป็นพี่น้องกันก็ได้ใครจะไปรู้ มีผู้ชายคนหนึ่ง เขาจะไป กาญจนบุรีมีใครมาจากกาญจนบุรีบ้างมีไหม มาจากอ่ะเดี๋ยวมาจากกาญจนบุรี คนเดียวเลยใช่ไหมเออ ที่กาญจนบุรีเนี่ยมีภูเขาเยอะ แล้วอำเภอ จากตัวเมืองไปอำเภอศรีสวัสดิ์ไกลไหม โอ้ร้อยกว่าโลไปทองผาภูมิ เกือบร้อย มันเป็นที่มาและที่ไป ผู้ชายคนหนึ่งไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งบนรถทัวร์ แล้วผู้หญิงคนนี้ผูกโบสีแดงมีใครผูกโบสีแดงบ้างมีไหม มีไหมเออไม่มีรุ่นนี้ไม่มีเนาะ เออปรากฏไปเจอบนรถทัวร์แล้วก็คุยกันที่แรกไม่ได้คุยกันนั่งด้วยกันผู้หญิงสวยเลยนะ ปรากฏว่ารถไปเมืองกาญเนี่ย เขาผ่านบ้านโป่งรถเสีย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นะครับรถมันเสีย ฝนก็ช่วงนั้นฝนก็ตกด้วยพอรถเสียก็ต้องซ่อมแล้วก็เสียเวลาอีก กว่าจะเข้าไปถึงตัวเมืองกาญได้เนี่ยช่วงที่เสียเวลาก็คุยกันก็เลยรู้จักคุยกันอีกคนนึงก็จะไปทองผาภูมิอีกคนนึงไปศรีสวัสดิ์คือไปต่างอำเภอ แต่พอไปถึงที่ตัวเมืองอ่ะ ปาก็ไปตั้งสองสามทุ่มแล้ว รถจะไปต่างอำเภอไม่มีอยู่แล้วไม่มีแล้วใช่ไหมทีนี้ทำไงอ่ะ ก็ต้องไปพักที่โรงแรม และถ้าถามว่าสมมติถ้าเกิดเราเป็นสุภาพบุรุษคนนั้นผู้หญิงสวยๆจะปล่อยให้ไปคนเดียวได้ไหมไม่ได้ไปไหนก็ต้องไปด้วยกันก็ต้องไปหาพักที่โรงแรมโรงแรมมีเยอะแยะไปไปกลัวอะไรล่ะแต่ปรากฏว่าโรงแรมที่พักเต็มหมด เพราะรู้อีก เหมือนเหมือนกับมีมีอะไรสักอย่างเลยใช่ไหมรู้ปรากฏว่ามันมีว่างอยู่โรงแรมเลย แล้วห้องมันก็เต็มหมดเหลือห้องเดียวจริงๆเหมือนพล็อตเรื่องไปเลยใช่ไหมเออว่างห้องเดียว ปรากฏ ห้องเดียวก็ไม่เป็นไร คนละเตียงก็ได้เตียงมันเต็มหมดเหลือเตียง เหลือเตียงเดียว เอามาเหลือเตียงเดียว เฮ้ยมันเหลือเตียงเดียวเตียงเดียว ฮะกลับดีกว่า กูจะกลับไปไหนมันไม่มีเออใช่ไหมเหลือเตียงเดียว ปรากฏว่าแต่ว่าผู้ชายที่ไปเจอนี่เป็นสุภาพบุรุษมากเลยนะเขาบอก รอหน้าตาดีพอไหวใช่ไหมเออพอไหวพอไหวพอไหวหน้าตาดีปรากฏว่า ด้วยความเป็นสุภาพบุรุษ น้องโบนอนเขาเรียกน้องโบเพราะโบสีแดงน้องโบนอนบนเตียงเดี๋ยวพี่นอนข้างล่างไม่ได้พี่เป็นผู้ชาย จะให้น้องไปนอนบนเตียงแล้วผู้ชายนอนล่างมันสิหูมันมันมันไม่ได้มันไม่ดีไม่ดีเอาอย่างนี้เดี๋ยว พี่นอนบนเตียงเดี๋ยวน้องนอนนะเถียงกันไปเถียงไปเถียงกันมาตีหนึ่งไม่ได้นอนเลย อากาศมันก็เย็นฝนก็ตกออกไปไหนก็ไม่ได้ ฝนตกด้วย ฝนตกอากาศเย็น แอร์ก็เย็น หนาวอีก ผ้าห่มก็บาง แล้วผู้ชายผู้หญิงอยู่ด้วยกัน เออหนาวอีก เออเห็นไหม ปลา บอกกอดคอกันคุยแม่คนเพิ่งเจอกันคุยกันยังไงปรากฏว่าเอางี้แล้วกัน จะได้นอนสักทีหนึ่งเพื่อไม่ให้เปรียบเสียเปรียบเอาหมอนเนี่ย คั่นเอาไว้ ตรงกลางแล้วก็นอนกันคนละฝั่ง ปรากฏว่าผู้ชายก็นอน ไม่หลับเลยนะ ผู้หญิงก็นอน ไม่ไม่หลับไม่หลับทั้งคู่ไม่หลับทั้งคู่ ปรากฏคืนนั้นผ่านไปโดยที่ไม่มีอะไรกัน ผิดหวังแล้วสิ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นผ่านไป มันก็ไม่มีอะไรผู้ชายก็ไปทองผาภูมิผู้หญิงก็ไปศรีสวัสดิ์ต่างอำเภอนะพอเช้าก็ไป แต่มัน มันมีเรื่องอีกทีหนึ่งก็คือผู้ชายเนี่ยมาเจอผู้หญิงเนี่ย อีกครั้งประมาณสามเดือนโอ้โหสามเดือนผ่านไปเจอมาเจอที่ไหนมาเจอที่ตรงสะพานพุทธถ้าเกิดว่าใครไปตรงนั้นเนี่ยแถวหน้าโรงเรียนเพาะช่างอ่ะ เผารัดอ่ะแล้วมันจะมีตรงนั้นมันจะมีกำแพงกำแพงวัดเลียบแล้วไปตรงทางสะพานพุทธเห็นผู้หญิงเดินมาโอ้ยด้วยความดีใจเลยนะ มองไปเห็นพอดีเฮ้ยไม่น่าเชื่อเจออีกแล้วน้องโบน้องโบ โอ้เรียกพอเดินเข้ามาใกล้จำได้เรียกกันเลยน้องโบน้องโบโอ้ยดีใจมากไปมาทำอะไรแถวนี้พี่นี่พอดีมาธุระมาแล้วคุยกัน แต่จำได้เพราะมีโบ คิดดูแล้วกันนอนก็นอนด้วยกันเอาผูกโบอยู่เราไปไหนเป็นสัญลักษณ์ นอนก็นอนด้วยกัน กินก็กินด้วยกันเจอกันแต่ว่าไม่ได้ทำอะไรกันแค่นั้นเองปรากฏว่าช่วงจังหวะนั้นผม คือโบที่ผูกผมเขาผูกคงผูกไม่แน่น แล้วลมมันแรงมากเลย เออโบมันจะหลุดปีนข้ามไหมผู้ชายเรื่องความเป็นสุภาพบุรุษไม่เป็นไรเดี๋ยวผมปีนขึ้นไปเก็บให้ ผู้หญิงบอกไม่เป็นไรพี่พี่ปีนไม่ได้หรอกปีนได้เดี๋ยวผมปีนขึ้นไปเก็บแล้วก็พยายามจะปีนขึ้นไป ผู้หญิงก็พูดออกมาเลยพี่ปีนไม่ได้ได้น้องใจเย็นๆเดี๋ยวพี่จัดการให้ พี่พี่เชื่อน้องเออพี่ปีนไม่ได้หรอกเพราะขนาดหมอนพี่ยังปีนไม่ได้เลย และกำแพงสูงขนาดนี้พี่จะปีนได้ยังไง ฮะ โอเคไหม เออแล้วแล้วแล้วจะปีนไม่ได้จริงพอได้ยินเสียงนี้หล่นเลย ขาคืออ่อนหล่นเลย คืนนั้น เออแล้วผู้หญิงก็เดินไปเลย เออ เออเห็นไหม ฟังตั้งนาน ประเด็นมันคืออะไร ผู้ชายผู้หญิงไปอยู่ในห้องเดียว ไปอยู่ในห้องด้วยกัน ใครเห็นก็ต้องคิดว่า เออเป็นผัวเมียกันเป็นสามีภรรยากันเป็นแฟนกันจริงไหมตอนเช้ามา check out reception ก็ต้องคิดว่าเป็นสามีภรรยา เด็กยกกระเป๋าก็ต้องคิดว่าเป็นสามีภรรยาแต่ในความเป็นจริง ตรงนี้นี่แหละ ความจริงอ่ะคนไม่รู้แต่ความรู้สึกอ่ะ จะรู้สึกอย่างไรว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ดีที่สุด